ตัดสดได้พี่ คือถึงแม้ค่าจ้างมันมันจะแพงกว่าเขาเนี่ยหนึ่งเราได้น้ำเรื่องของน้ำหนักสองความหวาน
ครับ
สิ่งที่สำคัญเลยนะพี่นูนี่พี่นูได้นี่นี่คือปุ๋ย ปุ๋ยพืชสด
ครับ
ผมถามพี่นูว่าถ้าเกิดพี่นู ตัดสดเนาะได้อย่างนี้ทั้งหมดอะ
ไม่พี่
ทั้งไร่อะ
ครับ
เกษตรกรที่เผานะครับไม่มีทางที่พี่น้องจะได้ขนาดนี้ ต่อให้พี่น้องมีปุ๋ยดีดียังก็ตามแบบ มันพังมันหมดแล้วเนี่ย
สูญเสีย
มันเสีย เสียทุกอย่างไอ้นี่หายหมดเลย
แล้วก็ หายหายหมดหายหมดแล้วก็
ไอ้นี่ความหวานก็หายน้ำหนักก็หาย
หาย ครับ
เงินก็หาย
เงินก็หายด้วย
ดินก็พัง
ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากไปไล่มันมาของพี่แมนเนาะอันนี้เราก็มาดูไร่อ้อยของพี่หนูพี่หนูสวัสดีพี่น้อง
ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง
พี่หนู
ครับผม
กี่เดือนละ
อืม เก้าเดือนมั้งเนี่ยเนาะ
เก้าเดือน
คือสมัยถึงไหม
น่าจะแหละตั้งแต่ประมาณ
เก้าเดือนเก้าเดือน
เก้าเดือน
กุมภาพกมีนากุมภา
ฉีดกี่ครั้ง
ห้าครั้ง
ห้าครั้ง
ครับ
พี่น้องเก้าเดือนห้าครั้ง
ครับ
พี่น้องก็ลองดูกันแล้วกัน แล้วทำไมไม่ฉีดบ่อยๆงบหมดอ๋อ
งบหมด
งบหมดพี่น้อง
งบหมดงบหมด
อ๋อ ลองคิดดูถ้างบพี่หนูไม่หมดนะ อันนี้แค่กี่ครั้งนะห้าครั้ง
ห้าครั้งครับ
ห้าครั้งขนาดนี้พี่น้อง โอ้โหนะ
ครับ
ยังไม่มีใครใช้เต็มระบบเลยเนาะ
ยังยัง
ถ้าเต็มระบบกลมจะมันจะตัด
โอ้โห เนาะมันก็จะยิ่งกว่านี้เนาะ
แค่นี้ก็แย่แล้วเนี่ย
โอ้โห พี่ดู
ครับผม
พักพวกมาดูบ้างยัง
อ่า
ว่ามันสวยขนาดไหน ก็แต่งดีเนาะ
ครับครับ
เนี่ยพอใจเราเสมอเสมอ
เนาะ ขนาดนี้ก็พอได้แล้วเนาะ
อืม
อืมไม่คิดเลยแล้วห้าครั้งเอาไปแล้ว
ห้าครั้งเองอะถ้าถ้ามากกว่านี้มันต้องโตกว่านี้เนาะ
โอ้ถ้าสิบครั้งเท่าไหร่
ครับ
โอ้โห
ถ้าอย่างนี้ก็สิบห้าตันผ่านไปชุลุยชุลุย
ก็
มันมันงามจนล้มเลยเห็นไหม
ผมว่าของพี่นูน่าจะ
ล้ม
ดูจาก ความหนาแน่นน่าจะยี่สิบขึ้นครับยี่สิบขึ้น
แต่เมื่อเมื่อปีแล้วมันได้ยี่สิบนั่นแหละ
อ่า
นี่อ้อยใหม่นะ
ครับ
อันนี้อ้อยอันนี้ต่อต่อสองต่อสอง
พี่น้องครับอันนี้อ้อยตอนะครับอ้อยตอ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 สอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวปีนี้งบเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับให้เยอะกว่านี้
เพิ่มสักหน่อยสักสิบครั้งเนาะสิบครั้งสิบไม่ได้แล้วผู้การสิบไม่ถึงแล้ว
โอ้โห ไม่พอเราเราเราตัดปุ๊บ
ต้องไล่เริ่มต้องไล่ต้องไล่ตั้งทีแรกเลย่นะ
ใช
เนี่ยต้องรีบเร่งเลย
ใช่ เอออย่าไปอย่าไปเย็นเจี๊ยบอย่างคนคนนี้
ทีแรก
นะ
เย็นเจี๊ยบหกครั้ง
หกตัน
เนี่ย
อันนี้ยึดต่อสองเนี่ย
นะ ก็เดี๋ยวที่ดูกันแล้วกันพี่น้องครับ
เอาละนี่ต่อสอง อันนี้ประมาณกี่ศอกคุณหมาย
เจ็ดแล้ว
เจ็ดหรือแปด
เจ็ดไปแล้วแน่ๆเจ็ด
เออเจ็ดศอกเนาะ
เจ็ดเจ็ดตอกได้สบายๆนะพี่แมน
เออเจ็ดผ่านไปแล้ว สบายสบาย
อืม
โอ้อันนี้ต่อสอง
ต่อสอบไม่ต่อ
อันนี้อันนี้มันขอนแก่น
ขอนแก่น เป็นอีสาน
โตมั่งไม่โตมั่ง
โอ้โห ห้ามสูบบุหรี่เล่นนะครับพี่น้อง
ไม่ไม่เป็นไรครับโรงงานโรงงานเปิดแล้ว
ถ้าพูดถึงตัดเสร็จเราเราเริ่มแตกเราจะฉีดนะผม
อ๋อแล้วเปิดแล้ว
อืม
ว่ามันไม่อยู่ขนาดนี้ เนาะ
โอ้โหใจคอนี่จะไม่มา
พอที่ทางวิทยามันก็ได้
ชงมาสั่งอ้อยเนาะ
อันนี้ห้าครั้งขนาดนี้
โอ้โหเลยสนุกนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับว่างๆนะครับ มาสั่งนี้นะครับหนึ่งมันจะเพิ่มขนาดของอ้อย นะฮะ โอ้โหนี่นะครับ เดี๋ยวต้องมา ปรับปรุงให้พี่นูใหม่ เอ๊ะข้างๆไร่พี่ไม่เป็นอย่างนี้บ้างอะ
เขาเห็นเขาตามมาเองอะ
เนาะ
นะ
พี่ใหญ่ต้องใช้เวลา
ใช่ ต้องให้เออ
โอ้โห โหมันทำแล้วมันได้นี่หว่าเนาะ
นะ เออนะเออทำได้ผมเอามั่งว่ะเออ
ใช่ใช่
บอกไปก็อย่างนั้นละ
เนาะบอกไปหาว่าขายขายของอีกใช่
อืม
เขาก็เขาก็พูดแบบนั้นแหละ
อืม
มึงโฆษณาของมึง
อืม
แต่กูทำแล้วมันได้จริงแล้วเว้ย
เออใช่
โอ้โหเนี่ย
ใช่ไหม
ก็มันมันทำกันมาทุกตัวแล้วทำกันทุกอย่าง
อัน นี้มันมันเผ็ดนี้
มันก็ยังไม่ได้
อีตรงโน้นที่วันนี้อ่าอ่า ที่ในหนองนะโอ้โหนั่น
นี่นี่จะปลูกใหม่หรือว่าไง
ผมตัดตัดพันไปปลูกครับ
ปลูกไปปลูกแล้วเผาอีก
ไม่เผาจะทำไงเดี๋ยวพลาจุดนี่เดี๋ยวมันก็ไหม้ของเราอีก มันจำเป็นต้องเผา
มันเอาไว้ไม่ได้
แต่ใจเองก็ไม่อยากเผาหรอก เดี๋ยวเวลา ตัดนี่นะเดี๋ยวมันร่วงมา ไม่รู้จะทำไงเนี่ยใจที่ใจที่จริงก็ไม่อยากจะเผามันหรอก
แล้วนี่กำหนดตัดเมื่อไหร่
แต่อีกสองประมาณสองเดือนเนี่ย
อีกสองเดือนเลยใช่ไหมแล้วเนี่ย
ครับ อันนี้เหรอ
ก็ต้องปล่อยปล่อยให้โตขึ้น
อันนี้ก็ต้องปล่อยต่อขึ้น
โอ้แล้วเผา
อันนี้ก็อันนี้ก็ไว้ตัดไว้ตัดปีหน้า
อันนี้ตัดปีหน้า
ต่อตัด
เข้าใจทีนี้ทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่าแล้วอย่างเงี้ยหนึ่งเลยพี่ต้องเอาไอ้ตัวเขาเรียกว่ามาฉีดเลย
อ่า
ฉีดฉีดตอไม่แตกดี
อ๋อ
ใบแตกดีครับผสมน้ำ ผสมน้ำฉีดปื้ดนะฮะ ฉีด
พอใจ
ฉีดที่ที่ตอนะครับ
แต่พอใจก็เหลื่อมตั้งแป๊บเดียวรวดถึงถึงเลยนะ
ใช่
แป๊บเดียวถ้าเราจะเอาน้ำมาแป๊บเดียวนี่
เออ
อ่าแล้วก็แล้วก็จะฟื้นแล้วก็พอมันจะทำให้ไม่งั้นนะพี่อ่ามันมันมันจะตายเพราะว่าแดดสมัยที่ที่ที่เดียว
ลืดเลยเนี่ย มองดูมันแห้งสนิทแล้วมันอ้าเยอะแยะเลย
อืม
ไม่เผาก็ไม่ได้
บ้านเราไม่ได้ละทำไม
อืม
ไม่ได้ไม่ถ้าไม่เผาใจเองก็ไม่อยากเผา
เผาเดียว ถ้าเกิดมาขนาดนี้เพราะตอนนี้อ้อยยังไต่อยู่นะเกิดหอบมาลงมาหมดเลยทั้งตอทั้งเตอเสียหมดเลยนอนเนอะ
เนี่ยถ้าถ้าถ้าทางนี้ติดนะนะถ้าเราเตะขนาดนี้เราไหม้อีกไหม้ไปอีกตัวเนี้ย
มันอาจจะเก่าเข้าไปอีก หมดเลยทีนี้กลายเป็นตอสองตอสามไปเลย
ครับแล้วนี่เอาไปปลูกไหน
มาเลย
ปลูกปลูกโน่นปลูกมาแล้วเก็บ ปลูกสี่ไร่
อ๋อ
ตอนนั้นตอนนั้นที่ที่ถ่ายลงไปตรงนี้ตรงนี้ที่ว่า <laughs> พุงกลางยื่นพุงกลางนะ แล้วทีน่าจะสั่งเอาเอา อันนี้สูงเลย ขึ้นไปท่อนโน้นเลย เข้ากันป่ะ เข้ากัน เข้ากัน ก็ดูแตกต่างนี่น้อยต่อน้อยน้อยใหม่
สังเกตไหม
แตกต่างฮะ
ข้อมันยืดเนาะ
ยืดยืด
ยืด
ยืด ห้าห้าตรงตรงนู้นตรงนู้นสูงกว่านี้
เดี๋ยว
ของพี่นูของพี่นูเขาหลบน้ำไง มันโดนแค่
น้ำไม่แช่
น้ำไม่แช่น้ำไม่
เนี่ยมัน
น้ำฝนอย่างเดียว
น้ำไม่ขัง
ของพี่หมายถ้าเป็นอย่างนี้นะโอ้โหเยอะอย่างนี้ น่าน่าตกใจแหละ เพราะว่าตอนไหนตอนที่มันมันไม่ไม่โดนน้ำทุกอย่างมันโอ้โห
ตอนนี้ก็แหงนคอตั้งมาแล้วเนี่ย
เออมันก็ดูยาวอย่างนี้ไหม ยาวอย่างนี้
ไอ้ยาวแล้วมันยาว
นะ
อาแมนแต่ทีนี้ความใหญ่ไง
อย่างนี้
ทีนี้คือว่าน้ำมันท่วม
พื้นที่กี่ไร่
สองฝั่งยี่สิบ
ยี่สิบไร่
ฝั่งฝั่งยี่สิบฝั่งยี่สิบ
อ๋อ
ยี่สิบได้
อืมอย่างนี้เขาก็โอเคเนาะ
นี่ก็ยันสุดไปยันรู้แหละ
ใช่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะถือว่าใช้ได้
โอ้โห แก่
สังเกตนะครับ สังเกตเริ่มดูอ่าซูมซูมที่มือนะฮะขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา
คิดว่าใส่เลย ถ้า ลำมันขนาดนี้เท่ากันหมดนะบ้าเลยนะไอ้ก้อย
อืม
อืม
เนี่ย
แบบนี้นะ
เออเพราะ
สิบลำนี่ยกไม่ไหวแล้วเนี่ย
เพราะน้ำหนักมันได้ไง
การจะเอาจะเอาบิ๊กบิ๊กต้องมาดูตรงนี้ เอาลำบิ๊กบิ๊กหน่อยตรงนี้
ว่างๆก็มา มาแถลงให้เขามั่ง <laughs> ไม่มาแถลงให้เขาเลยอ่ะ เอออย่างนี้ให้เขาตื่นตาตื่นใจดิ
อืมตลอดเลยนะ
เห็นไหม มีของดีก็ต้องโชว์เนาะพี่พี่หนึ่งเนาะ
เก็บไว้ไม่ได้เนาะต้องต้องโชว์เนาะ
เอ อเก็บไว้ทำไม ดูลำเนี่ยเลิก
แต่ติดแบบไม่ไม่อ้อยเขาเปล่าเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไปดูสองครั้งมั่งการ อันนี้ห้าครั้งเราไปดูสองครั้งมั่ง
อันนี้ห้าครั้งพี่น้อง ห้าครั้งในทีนี้นะครับไม่โดนน้ำท่วมเหมือนของพี่หมาย นะครับของพี่หมายคือน้ำท่วมเยอะจัดก็ยังได้อยู่นี่อันนี้คือไม่ไม่โดนไม่ไม่โดนนะก็ได้น้ำเต็มๆแต่ว่า ดูขนาดแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับถือว่าโอเค ตอนนี้ก็
ดีวะ เด็ดว่า
เจ้าของไร่คือคนนี้นะครับ ดูหน้าตานี่ก็กระลิบกระเหลี่ยแล้วครับก็
กะลิมเลีย <laughs> ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจเนาะก็อย่างนี้ก็โอเคนะพี่เนาะพี่โนเนาะ
ครับ ครับ
เนาะถ้า ฤดูหน้านี่คงจะเกินห้าครั้งแล้วพี่
ครับครับคุณเกินห้าครั้งครับ
โอ้เนาะใช่มีทั้งหมดเนาะพี่เนาะเกี่ยวเลยโอ้โห
ครับ
แต่ดูภาพรวมนี่ไม่ได้หนีนะเนี่ยเนาะแต่ตรงนี้มามาตรงนี้ไม่ไม่ได้หนีนะเนาะ
ไม่แตกต่างกัน
คล้ายๆกัน
อ๋อ พอครับ ดูจากความยืดนะฮะเสมอนะเสมอนะ
ป้องมันเหรอ
ป้องครับ
ครับ
เสมอ เสมอกันดิ ถ้าอย่างนี้คนตัดร้องไห้นะคนขนนะ
คล้ายๆกันหมด เดินไปเรื่อยก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
มัน
เจ้าของบอกยิ่งไปยิ่งยาวอ่ะ
มันมันมันตรงเนี้ย
งั้นก็ไป
ประมาณสักไร่ที่ที่ผู้การบอกนะ
อ่า
อ่ามันไม่ขึ้นมันขึ้นแล้วมันก็แงน
อ่า อ่า
ผมก็สองคนก็เมียพ่อบ้านก็มาขุด
อ่า
ขุดขุดขุดเป็นหน้าแล้วก็เอา cassava ใส่ตอนเนี้ย
อ่า
เสมอปึ๊บเลย
เสมอนะ
ครับไร่ประมาณที่ไร่นี้ตรงนั้น
อืม เดี๋ยวไปดูครับไปเราไปดูที่มีปัญหาของพี่นู
เนี่ยที่มีปัญหาเลยที่มันไม่มันไม่มันมันแคะเขานะ
มันแคะ
แคะ
อ่าแคะแล้วก็เทคนิคในของพี่นูทำไง
ก็คือจะขุดฟื้นขุดขุดแล้วก็เอา cassava
ไปโรย
อาโรยเนี่ย
โรย
ตั้งกันนี่แหละทางเนี้ยทางเนี้ย
อ่าตั้งแต่นี้นะ อ๋อที่ว่า
จากจากที่มันมันต่ำอ่ะนะจากมันต่ำอ่ะจากนี้ไปถึง
จากที่มันต่ำ แต่ว่าไม่ไม่ได้แน่
ครับกะไม่ได้ ขุดผมขุดแล้วก็เอา cassava ใส่
อ๋อ
โอ้ ดินมันดินมันป่นไง หยดน้ำไม่ลงก็เลยผมก็เลยขุด cassava โรย
โอ้ถ้าตัดสดได้สวยเนาะ
หน้าหนูไม่ล้มด้วย
คนงานไม่ไม่ไม่ตัดให้ครับ ไม่จะทำยังไง
ยังไม่รู้แน่นอนว่ามัน เราลองหาจ้างทีมตัดสดดิพี่ เพราะว่าผมไม่อยากให้ไม่อยากจะให้ตัดเผาเพราะว่าถ้าเผาเนี่ย
มันมีคน ที่สวนน้ำผึ้งนะปรับอยู่ว่ามันจะ
เราเสียดายของ
มันจะแคะนะมันแตกต่างกันครับผม
ครับพี่โน ลองสร้างทีมงานที่เขาตัดสดได้พี่ คือถึงแม้ค่าจ้างมันมันจะแพงกว่าเผาเนี่ยหนึ่งเราได้น้ำเรื่องของน้ำหนัก
ตัด ถ้ามีลานย่อยโอเคเรา
สองความหวาน
ครับ
แต่ถ้าเป็นโควต้าใหญ่ๆเราทำไม่ได้
สิ่งที่สำคัญเลยนะพี่นูนี่ พี่นูได้นี่นี่คือปุ๋ย
จะมีลานย่อยอย่างนี้ทีเรา
ปุ๋ยพืชสด
ครับ
ช็อกเฮ้ยแต่
มันจะทำให้ปีหน้าผลผลิตมันจะเพิ่มมีขึ้นอีก
มีลานย่อยอย่างนั้นเราสามารถทำได้
แต่ถ้าเผาไอ้นี่หายมาเลย
หายหายหมดหายหมดแล้วก็
ไอ้นี่ความหวานก็หายน้ำหนักก็หาย
หาย ครับ
เงินก็หาย
เงินก็หายด้วย
ดินก็พัง
ครับ
ไป
เนี่ย ถ้าเป็นไปได้แล้วของพี่นูไม่ล้ม
ไม่หลงเงินไม่หลง
เนี่ยลองลองปรึกษากันหลาย ๆ ฝ่าย ผมว่ามันน่าจะมีคนตัดสดแล้วก็เราอาจจะ
ยี่สิบแปดนะ
อ่าอาจจะจ่ายเพิ่มนิดนิดหน่อย แต่มันคุ้มอะพี่
คุยกันสิบลำ
แต่ถ้าสิบลำ
อะไรจะมาติดลำแล้วพี่
สิบสิบลำสองบาท
สิบลำสิบลำสองบาทยาวตลอดเลยเหมือนกันหมดอะ
เดี๋ยวผมปีหน้าจะให้พี่นูเลาะ
ลอก
พอพอแต่งปุ๊บตีใบ ตีใบ ตีใบมามามาหนึ่ง มันจะใหญ่กว่านี้
แล้วเอามันมีตัวอะไรไหมที่ฉีดแล้วมันย่อยสลาย
ก็คาสบาพัดไง คาสบาพัด ฉีดไปเรื่อยๆ
อีเอ็มกากน้ำตาลผสมหมักไว้ผสมกับ cassava พัด
ฉีดเนาะ
ครับ
ย่อยสลาย
ฉีดท้องว่าให้มันให้มันย่อยสลายเนาะ
ใช่ ใช่ ถ้าเราเราเผาแล้วพี่โอ้โหเสียหาย
เสียหายเยอะหายหายทั้งเงินหายทั้งเสียทั้งดินแหละ
ทุกอย่าง
แต่ถ้า
ทุกอย่าง
ถ้ามันผมก็ไม่จะทำ
เรา
พี่ลอง
ยังไง
ถ้าเราทำต้นปีได้มันย่อย
คิดดูนะ พี่ดูผมผมผมถามพี่นูว่าถ้าเกิดพี่นู
หมดไม่ได้ที่นู่นอ่ะขุดหมดเลย
หมดเลย
ตัดสดเนาะ
ดินที่นี่
ได้อย่าง
ไม่พี่
เก็บเลยได้เลย
นี้ทั้งหมดอะ ทั้งไร่อะ
ครับ
เกษตรกรที่เผานะครับ ไม่มีทางที่พี่น้องจะได้ขนาดนี้ ต่อให้พี่น้องมีปุ๋ยดีดียังไงก็ตามแบบ
ดินเผาแล้วดินดินมันก็เสีย
มันพังมันหมดแล้วเนี่ย
เสียเสีย
มันเสีย เสียทุกอย่าง
เราก็ทำมันอย่างนี้ทุกปีเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่
เนี่ย
เราใจเราเองเราไม่อยาก แต่ที่เราจุดไม้มาหมดไม่หมดนะอีกที่ไม่หมดนะโหมันงามแล้วหญ้าก็ไม่ขึ้น เพราะแขน เลย
เนี่ย
ใช่ใช่
อืม
เจ็ดซองทั้งหมดอ่ะเอ้ยเจ็ดซอง
พากันมาดึงเล่นอยู่ไหม
เราเรา เราสั่งเดือนไหนดี เริ่มสาง
มันเริ่มสางตั้งแต่อายุห้าเดือนเลยห้า
เอานะ เออที่
เจ้าของอ่ะ
เดือน
ที่ว่าใบมันเริ่มแห้งอ่ะ
ห้าเดือนเจ็ดเดือน
เจ้าของอ่ะ
เก้าเดือนพอ
ที่ใบมันเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มเข้าได้แล้ว
สามครั้งเอง สางนะครับห้า เจ็ดเก้า
สามครั้ง
สามครั้ง
ก็ดูท้องโยนได้
แล้วอย่าไปซื้องวดนี้ ถ้าเกิดออกห้าเจ็ดเก้าในตัวใครตัวมันนะ
ห้าเจ็ดเก้า
ผมไม่รู้เรื่องนะนี่ผมพูดถึงเรื่องการ
พอพอพอ
สางใบอ้อย
พอเจ็ดแปดเดือนก็สุดสุดมีดเราก็ได้แค่สุดมีดแหละ
ใช่
ถ้าจะได้อีกก็ต้องหาด้ามต่อ
อ่า
มันก็ได้แค่เนี้ย
ช้าง
สางก็ฉีดไปให้มันย่อยสลายเนาะ
อืม
แต่เราจะได้ใบมัน
มันก็ได้อยู่ประมาณ ประมาณหกศอก เลยแต่เราเราก็ดึงไม่ไหว
ตีเลยครับนี่ครับนี่ครับนะ
มันสางมันสางมันไม่ช้านะการสางไม่ช้าหรอก
มัน ไม่ไม่ช้า หนึ่งอ้อยใหญ่โครงสร้างดี สองพอเราสางเนี่ยหน่อไม่ค่อยขึ้น เพราะมันขึ้นข้างบน
ขึ้นยอดบนขึ้นบน
ใช่แต่นี่ยอดไม่ค่อยขึ้นเพราะมันอย่าลืมนะครับว่าไอเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันมันแห้งช้าแหละผูเนี่ยมันไปดึงแร่ธาตุ
มันผุ
ถ้าเอาออกปุ๊บ
มันก็จะขึ้นอย่างเดียวยาวอย่างเดียวเนาะ
ถูกต้องมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าไอเนี่ยมันก็ต้องมันมันมันก็ต้องเลี้ยงใบนะ
แต่เรามัน ครับ
เนี่ยอย่าคิดว่าอยู่กับใบแล้วมันจะมีประโยชน์นะครับพอมันมีอะไรก็แล้วแต่มาทับกันเมื่อไหร่ปุ๊บทับแสงเมื่อไหร่ปุ๊บเป็นภาระทันที เป็นภาระทันทีนะครับอืมนั่น มันมันมันจะต้องแข่งกันขึ้นไปเรื่อยๆ
และ ไอ้คันพวกนี้มันดีตัวอย่างมันลอกง่ายมันตีหลุดง่ายมันอ้ามันอ้ารับมีดเราอยู่แล้วเนี่ยดึงไปหน่อยมันก็หลุดหมด
ตอบง่าย
ใช้เหล็ก อ่าเหล็กสี่หุนก็ได้สี่หุนงอ งอแล้วก็เชื่อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเชื่อมกับเหล็กอ่าเขาเรียกว่าอะไรเหล็กกล่องไม่ขีดอ่ะหรือเหล็กกลมก็ได้ เหล็กกลมทำ ฟาดลง
สางเลย
สางลงอืม
ใช้มีดขอเรานะขอแล้วสาง
มีดเรานี่แหละเรานี่
มีดขอมีข้อดีข้อเสียถ้า
โดนตาโดนโดน
โดนโดนตาหรือว่าข้ออ่อนโดนต้น
ครับ
อืมแต่ถ้าว่าใช้เหล็กเหล็กสามหุนกำลังดีสี่หุนหนักไป อ่า เดี๋ยวผมทำเป็นต้นแบบอันนึง
ทำทำทำตัวอย่างก่อนเนาะ
อ่า
มันอ้า
แล้วก็เอามาขายให้พี่สักสองร้อยห้าสิบก็พอละ
ครับ
พอใบมันอ้า
ครับพี่น้องวันนี้บทสรุปนะครับในของพี่นูห้าครั้ง
ครับผม
กับระบบของผู้การมันฉีดไปห้าครั้ง
ครับ
งบน้อยพี่น้องงบน้อยงบน้อยทุนก็ไม่พอ
งบน้อยงบน้อย
แล้วก็วันนี้อยากจะบอกอะไรถึงพี่น้องที่ชมเราอยู่ติดตามของพ่อใหญ่ธนู
อ๋อ ครับ
นะ
อ่า
อ่าเป็นไงบ้างระบบนี้
อ๋อ อ่าใช้ของผู้จัดการ ไม่เสียครับผมได้แน่นอนครับ
ได้แน่นอนเนาะโอเคครับผู้ใหญ่สนไหนพ่อใหญ่ เป็นยังไงพ่อใหญ่
ครับโอ้ระบบนี้แน่นอนครับไม่ไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ผิดหวังเนาะ
ยิ่งยิ่งให้ยิ่งมาครับ
ไม่ผิดหวัง
ยิ่งให้ยิ่งมา
ยิ่งให้ยิ่งมา
โอ้โห เดี๋ยวพี่น้องเราจะไปติดตามระบบผู้จัดการมันสองครั้ง
สองข้าง
ของพี่แมนนะฮะพี่แมน ไม่อยากจะเข้าห้องกับกล้องเราเพราะเขาได้แค่สองครั้ง
สองครั้ง
อันนี้หกครับอันนี้หกอันนี้ห้านะครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเจ้าเนี้ยน้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วมหลายครั้ง แต่เจ้านี้น้ำไม่ท่วม
ครับ
อ่า นะครับเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูระบบผู้จัดการมันสองครั้งเป็นยังไงไปไปลุยกันต่อวันนี้เอาแค่นี้ก่อนในในระบบผู้จัดการมันห้าครั้งของพี่พ่อใหญ่ธนูครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องถ้าอยากจะได้อ้อยเหมือนหมอพี่นูนะครับถึงแม้จะได้ฉีดแค่ห้าครั้งนะก็ไม่ธรรมดา เนาะ
ครับ
ระบบนี้ระบบผู้จัดการมัน เดี๋ยวหลังจากที่ตัดไปแล้ว พี่นูก็คงจะต้องตามระบบแล้วครับเพราะว่าพอมันเลยเวลาฉีดไปแล้วเนี่ยเราอยากจะฉีดนะพี่นูเนาะ
ฉีด
มันไม่ทัน
ครับมันไม่ทันฉีดไม่ได้
มันต้องฉีดตั้งแต่แรกเริ่มนะแรกเริ่มสะสมไว้ก่อน
ครับ
นะครับวันนี้ก็ พาพี่น้องมาดูทีนี้เดี๋ยวพี่นูจะได้กี่ตันนั้นเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องมาดูตอนที่พี่นูตัดอีกทีนึงว่าวันที่ตัดมันจะมันขนาดไหน อ่ามันจะหวานเจี๊ยบหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามตอนต่อไป
ครับ
นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนพี่น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อืม อยากหิ้วอีกเนี่ย
วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องที่ใช้ระบบผู้จัดการมันพี่หนู
ฝากอะไรดีอะ <laughs> ไม่รู้จะฝากอะไรอ่ะโอ้
<laughs>
ขอให้ใช้อ่าฮอร์โมนผู้จัดการมันครับ
มันเป็นไงมันมันได้เป็นไง
มันใช้แล้วมันก็ดีครับผม <laughs> ครับ
ดีเนาะ แล้วก็มันตอบโจทย์ได้
ครับ
แล้วก็มันมันเห็นอะไรหลายๆอย่างได้
ครับ
นะ
ที่นี่ที่นี่ทำอย่างนี้อย่าไปทำนะ
วันนี้แล้วที่สำคัญแล้วมันทำแล้วหายเหนื่อย
ครับ
ไม่ใช่ทำแล้วมันจะได้ตัดหรือเปล่าลุงเดียวใช่ไหม